ทุกวันนี้คนเรากินตามกระแส กระแสครัวซองก็จะกินแต่ครัวซองกัน แต่ขนมปังพวกนี้มันหากินยากลง เราเป็นรุ่นที่สองเนี่ย ถ้าเราไม่ไปพัฒนาต่อเนี่ย คนที่กินรุ่นเขามันจะหายลงไป ทำของที่มีคุณภาพ ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ คนที่กินแล้วรู้สึกคุ้มค่า สมภพกาเซียปนันท์เป็นเจ้าของร้านนนท์เบเกอรี่ จุดเริ่มต้นของร้านครับก็เริ่มต้นจากคุณแม่ แม่มีความสามารถในการทำไส้ขนมที่รสชาติดี สมัยก่อนนะครับ แค่ว่าเขาเคยทำน้ำพริกเผา มันเป็นเครดิตมันมันไม่ค่อย work อ่าเงินมันกองมันจม ก็เลยสนใจว่าเราน่าจะลองเปลี่ยนเป็นขายส่งน้ำพริกเผาเนี่ยมาขายแค่เป็นขายปลีกทำเบเกอรี่ขายอะไรแบบนี้ เริ่มจบแค่ตรงนั้น ถ้าในเมื่อเราเราอยากจะเป็นร้านเบเกอรี่ เราก็ควรจะทำเบเกอรี่ให้เป็นทุกชนิด มันถึงเป็นจุดว่าเราควรจะต้องเรียนให้รู้หลาย ๆ แบบ รุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นบุกเบิก รุ่นบุกเบิกก็คือมาจากการไม่รู้ มาจากการลองผิดลองถูกทำให้ของเขาเริ่มดังมีชื่อเสียง เราเป็นรุ่นที่สองเนี่ยถ้าเราไม่ไปพัฒนาต่อเนี่ยคนที่กินรุ่นเขามันจะหายลงไป เพราะฉะนั้นเราเข้ามาแล้วพัฒนาความทันสมัยทำให้มันเกิดว่าคนที่เห็นอ่ะมีมีหลากหลายกลุ่ม จริงๆนนท์เบเกอรี่มีมีมีคอนเซปต์หลักคอนเซปต์เดียวก็คือทำของดีในราคาที่ยุติธรรมทำของที่มีคุณภาพ ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ คนที่กินแล้วรู้สึกคุ้มค่า การหาซัพพลายเออร์เนี่ยหลักๆก็คือเราเองก่อน เราไม่ได้ต้องการของถูก แต่เราต้องการของดีและอร่อย ที่เอามาทำแล้วทำให้คุณค่าของขนมเราดีขึ้น ในราคาที่มันสมเหตุสมผลรับได้เบสฟู้ดเนี่ยต้องยอมรับว่าอย่างแรกคือเป็นเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักตั้งแต่เด็ก ที่เราใช้ประจำก็จะมี เอส อี Bakery Mayonnaise ซอสพิซซ่าอะไรเนี่ยนะผงฟูที่ใช้เราเลือกใช้เบสฟู้ดอย่างแรกคือแบรนด์ที่เป็นคนยอมรับอยู่แล้ว อย่างที่สองเอามาใช้ในในในลายผลิตเราอะเราไม่เกิดปัญหามายองเนสเนี่ยปกติเส้นสีขาวขาวแบบขาวขาวจั๊วะแต่บางอันเนี่ยพอราดลงไปปุ๊บทิ้งไว้แป๊บเดียวเนี่ยมันกลายเป็นน้ำมันขึ้นใสๆก็ไม่สวยอ่าของเบสฟู้ด ก็ใช้แล้วดีดีกว่า แล้วก็รสชาติมากินกับขนมเราแล้วมันมันถูกปาก ต้องบอกว่าผงฟูเวลาใส่เข้าไปในในขนมเนี่ยด้วยความที่มันมีโซดา มันมีอะไรอย่างเงี้ย เวลาใส่บางทีมันเฟื่อน แต่ว่าผงฟูของของเบสฟู้ดสูตร Double Acting ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติหรืออะไรที่มันทำให้ขนมเรามันมันเฟื่อน แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็ขึ้นฟูได้สวยงาม ซอสพิซซ่าของคนอร์เนี่ยเราเอาไปผสมในไส้ อย่างเมนูที่เราทำก็จะเป็นพายพิซซ่าปูอัด ปูอัดเนี่ยมีรสชาติยังจืด ถ้าซอสพิซซ่าเนี่ยของคนอร์จะมีรสชาติที่เข้มข้น เวลาไปผสมกับปูอัด แล้วยังได้รสชาติความเป็นพิซซ่า แล้วก็รู้ว่ากินปูอัดอยู่ ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่ชมก็คือรสชาติเป็นรสชาติแบบโบราณแหละ ต้องบอกว่าขนมที่ร้านจะเป็นรสชาติเก่าๆหน่อย ทุกวันนี้คนเรากินตามกระแส กระแสครัวซองก็จะกินแต่ครัวซองกัน แต่ละร้านคาเฟ่ต่างๆก็ทำแต่ครัวซอง แต่ขนมปังพวกนี้มันหากินยากลงทุกวัน เหลือร้านไม่เยอะที่ทำประมาณแบบนี้ ลูกค้าก็เลยจะมีแบบตอบรับกับร้านเราดี